หน้ามัน
โอ้โห <laughs> ได้ยัง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคน
สวัสดีค่ะ
ถืออันหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
โอ้หนักน้ำอุปกรณ์พี่น้อง ลุงพลัง คนนี้มันก็ถือราคาตั้งกล้อง <laughs> ว่านพามาแล้ววันนี้ก็ติดใจพี่น้องเอ้ยอยากมาอีก เอา อยากมากับพามา ว่าน ว่านเขาก็มา3-4 คนอยู่
แลมโบ
ว่าเขามาจุกสายๆทางงาน
แลมโบ้
บูไปไหนนะ
เออ ไปหาเห่าแล้วมั้ง
บูไปหา วิ่งไปหาวัวทางนู้นเลย ไปเดินไปทางนี้ เดินไปนู่น เดี๋ยวอุปกรณ์กันพี่น้อง มีไหม ไม่เหยียบ ลูกมัน ตัวเล็ก นี่
อาปู
น่าจะเรียกปูสาดน้ำมา นี่ ปูสาดน้ำ ดูมองดูมันขึ้นไหมดู เห็นไหมเห็นไหม เอาถ้ามองเห็น เยอะเลยนี่ นี่เดินอยู่เห็นไหมนี่ นี่เดินอยู่นี่
ไหน นี่ไงนี่ไง
เห็นไหมเดี๋ยวปู่โยนไปนะ <laughs> ขึ้นเยอะบ่ ขึ้นเยอะจับไม่ทัน ไปไม่หมดเลย ขึ้นนี้เองกิน นี่ นี่โผล่ตัวหัว บางตัวมาโผล่ตัวหัวมา นี่ ใช่ไม่ใช่อื่น เจอไหม เฮ้ย
เก็บให้เยอะก่อนแล้วเราค่อยเอาไปกิน
นี่ก็ไปหมดก็เห็น ใต้น้ำ โผล่มาแล้ว นู่น ตรงขาพอดีเลย เจ็บ จับแล้ว ทีนี้ เอาใส่ถังดิไปใส่น้ำก่อน เอาไว้อีก
ยังไง
ป้าเตือยังไม่มาเลย ป้าเตือยังไม่มา เจ็บโดนคนแล้วนะ ต้องขยันเดินถึงจะออก นู่นนะ <laughs> โอ้จริงๆจับไม่ทัน มุดคืน ตั้งจะมุด เนี่ย ครับผมคลิปนี้ก็หาอยู่หากิน ไปบ่ได้หรอกครับมื้อนี้ พอได้กินอยู่ ก็เลยอันนี้น้ำเลย กบตัวนึงครับผม เจียวหญ้าออก แต่ตัวนึงพี่น้อง กบ น้องดีเห็นไหมว่าย่านกบ เอาดีปิดคลิป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ